เป็นเรื่องการสะกดคำ
ครับ
โอ้ยิ่งยาก
เป็นเรื่องการสะกดคำไม่สะกดจิตมาสะกดคำกัน
อืม เนาะโอเค
โจทย์ถามบอกว่าข้อไหนสะกดถูกทั้งสองคำคะลูก ตัวเลือกที่หนึ่งมีคำว่าจระเข้กับคำว่าสิงโต ดูซิว่าถูกหมดไหม
อืม
ตัวเลือกที่สองคือหอยแมลงภู่กับยุงก้นป่องถูกหมดไหม ตัวเลือกที่สามรัชดาภิเษกกับบางลำพูถูกหมดไหม ตัวเลือกที่สี่หญ้าฝรั่นกับดอกพยอมถูกหมดไหม มีอยู่ข้อหนึ่งถูกทั้งสองคำค่ะ
เอาละครับข้อไหนครับ สะกดถูกทั้งสองคำดูแล้วนี่โอ้โหเลือกยากมากเลยอะ เลือกยากมากนะฮะน้องลองวิเคราะห์กันดูข้อไหนเวลาเดินไปเรื่อยๆแล้วนะครับหมดเวลาเลือกเรียบร้อยนะฮะขอดูคำตอบทีมสีเหลืองก่อนครับเลือกข้อสองครับหอยแมลงภู่ยุงก้นป่องทีมสีแดงครับข้อสองเหมือนกัน ใจตรงกันอีกแล้ว
ข้อสองใช่ไหม
ฮะ
คำตอบที่ถูกต้องจริงๆอ่ะอยากจะเอาคะแนนให้นะลูก
แต่
คำตอบคือตัวเลือกข้อสี่ค่ะ
ข้อสี่ครับ
ทีนี้เดี๋ยวเรามาคุยกันก่อนลูกทำไม เอ่อไม่เลือกสี่ลูกคิดว่าคำไหนผิด
พยอมค่ะ
พยอมแล้วทางนี้นะคะลูก
พยอม
พยอมคิดว่าไม่มีสระอะใช่ไหมงั้นเดี๋ยวค่อยๆเรามาไล่ทีละข้อทีละทีละตัวเลือกดีกว่าข้อหนึ่งจระเข้ถูกไหมลูก
ถูกค่ะ
ถูกจระเข้เขียนแบบนี้แล้วสิงโตทำไมผิด
หอยกรัน
ต้องไม่มีหอหีบการันแต่ทำไมอ้าวที่มันคนฉันเคยเห็นนะสิ่งที่มีหอหีบการันอันนั้นต้องไม่มีคำว่าโตถ้าสิงไม่มีโตจะมีหอหีบ
อืม ใช่
ตัวเลือกที่สองหอยแมลงภู่ถูกไหม ถูกไหมลูกคิดว่าถูกไหมหอยแมลงภู่ ถูก แต่ที่ผิดคือ
ผู้อย่างนี้เหรอผู้เป็นพอสำเภาใช่ไหม
ใช่ใช่แต่ที่ผิดอ่ะคือยุงก้นป่อง
อ๋อ ต้องเป็นลอลิงด้วย
เพราะว่ายุงเราต้องไปดูตรงก้นของมันเธอเคยดูก้นของยุงไหม
ไม่ค่อยได้ดูครับ แต่ก็คือที่
ก้นของยุงอ่ะ
หลังจากที่มันดูดเลือดมันก็จะ
แม่ฉันอยากจะ ฉันวาดรูปไม่ได้ ก้นมันก็จะเป็นอย่างนี้ใช่ไหมล่ะแล้วมันก็จะเหมือนปล่องไฟขึ้นไป
อ๋อต้องลอลิง
อ๋อ
มันต้องเป็นยุงก้นปล่องมาจากปล่องไฟลูกมันจะมีเอเอเอสูงสูงขึ้นไปใช่ไหมต้องไปดูก้นเขาสิแต่ถ้าหนูไปเขียนแบบนี้บอกยุงก้นมันบวมมันโดนตีเหรอคะดีจนตูดบวมเลยค่ะปล่องอย่างนี้แบบว่าบวมไม่ใช่ก้นมันบวมมันไม่ได้โดนตีตูด
อ๋อ แล้วปล่องมันแปลว่าอะไรอ่ะ
มันต้องเป็นปล่องอย่างนี้ถ้าปล่องแบบนี้มันจะบอกว่าบวม
ครับ
ส่วนเบอร์สามเนี่ยรัชดาภิเษกถูกแล้วเขียนแบบนี้แล้วรู้ไหมว่าแปลว่าอะไร รัชดาแปลว่าเงินเงินเงินแปลว่าเงินแปลว่าเงินรากศัพท์แปลว่าเงินอภิเษกก็หมายถึงว่าตอนนั้นอ่ะพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนี่ยนะคะครองราชย์ครบยี่สิบห้าปีเขาจะจัด
แปลว่าถนน
silver silver celebrate อะ silver ก็คือเป็นการฉลองครบยี่สิบห้าปีเพราะถ้าปีทองเนี่ยก็จะเป็นกาญจนาภิเษกส่วนบางลำพูเนี่ยสะกดผิดเพราะว่าบางลำพูมาจากบางบางหมายถึงว่าพื้นที่ที่ติดน้ำสมัยเดิมมันจะมีอย่างเช่นติดน้ำแล้วมีต้นรักเยอะเรียกว่าบางรักติดน้ำแล้วมีกระดี่ปลากระดี่ก็บางกระดี่อะไรแบบนี้บางลำพูนี่หมาย
อืม
โอเค
ถึงว่าตรงนั้นนะเคยติดน้ำแล้วมีต้นลำพู
ต้นลำพู อืม
แล้วเขาก็เลยเรียกว่าบางลำพูไม่ได้เขียนมันต้องเป็นพอพานและต้นลำพูเนี่ยถ้าไปดูประวัติเนี่ยตรงบางลำพูเนี่ยเหลืออยู่ต้นเดียว
อ๋อ
อยู่ใกล้ๆกับสวนสันติชัยปราการ
ใช่ครับ
อ๋อ
ทีนี้มาถึงตัวสุดท้ายหญ้าฝรั่งไม่ใช่หญ้าฝรั่งนะ
อืม
รู้จักหญ้าฝรั่งไหม
ไม่เอ่อตอนแรกก็อ่านผิดเป็นฝรั่งนะฮะเป็นเป็นอ่าแบบสนามหญ้าของฝรั่งนะอะไรเงี้ย
ไม่ไม่ไม่ โนหญ้าฝรั่งเนี่ยถือว่าเป็นแบบเครื่องเทศเนี่ยที่ราคาแพงที่สุดในโลก
เอาเหรอ
กิโลกรัมอ่ะที่ถูกมันจะต้องคุณภาพของหญ้านะฮะ
เท่าไหร่ฮะ อืม
หญ้าฝรั่งเนี่ยถ้าโลที่ถูกที่สุดอะสามหมื่นกว่าบาทไปถึงสามแสนกว่าบาทวิอาจารย์อดามคำว่าหญ้าฝรั่งเนี่ยภาษาอังกฤษนี่เขาเรียกว่าอะไรนะแซบแซบสักอันหนึ่งอะ
เขาจะเรียกว่า saffron นะฮะจะสะกดว่า
ฮะ
F R O N ตอนท้ายนะ แต่ว่ามันจะออกเสียงว่า
อือฮึ
fron saffron นะมันแพงมากอย่างที่อาจารย์บอกครับแพงมาก
saffron หรอ สรุปแล้วเนี่ยที่เด็กไทยส่วนมากสะกดผิดอะจำมาผิดไม่ได้ไม่อ่านหนังสือนะเพราะอ่านเนี่ยก็เลยผิดถ้าไม่อ่านอาจจะถูกถูกปะเพราะนี่เราอ่านมาก็เลยผิดเลย
อืม โอ้
จริงๆแล้วดอกพยอมเนี่ยก็เป็นดอกไม้ดังนะคะเป็นดอกไม้ประจำของสองจังหวัด คือเป็นดอกไม้ประจำจังหวัดพัทลุงกับจังหวัดกาฬสินธุ์จะใช้ดอกพยอมเนี่ยเป็นดอกประจำจังหวัด
อืม